มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับทิดเกียรติมาแล้ว มาอัปเดตข่าวสารให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา แจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้ครับเตรียมรับเงินธกสพร้อมโอนห้าถึงเจ็ดตุลาคมหกห้านี้ สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านพบกับกับผมทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาพร้อมกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพี่น้องคือเก่าครับ พี่น้องครับคลิปนี้เจอกันในช่วงแลงๆนะครับของวันอาทิตย์ที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับผมก็ยังมีข้อมูลนะครับมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องครับผมมีข้อมูลจากโรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งเพิ่นนะครับได้แจ้งข้อมูลไว้ว่า เงินช่วยเหลือพี่น้องชาวไร่อ้อยตัดอ้อยสดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อตันธกสโอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องชาวไร่อ้อยรอบแรกจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า รายช่วงวันที่ห้าถึงเจ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจะมีประมาณ หนึ่งพัน รายนะครับต้องแก้ไขข้อมูลและรอโอนเงินนะครับรอบถัดไป พี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับที่เปิดบัญชีธกส สาขาจังหวัด กับธกสสาขาอำเภอ อาจมีเงินโอนเร็วนะครับหรือช้าต่างกันประมาณ หนึ่งถึงสอง มือ โดยพี่น้องนะครับสามารถตรวจสอบสิทธิ์การรับเงินได้จากแอปไลน์ทางการ ตรวจสิทธิ์อ้อยนะครับแอปตรวจสิทธิ์อ้อย เพื่อทราบจำนวนเงินและรอบการโอนนะครับ หากพี่น้องนะครับหากพี่น้องชาวไร่อ้อยทำตามเงื่อนไขตัดอ้อยสดสะอาดเป็นชาวไร่คู่สัญญาส่งอ้อยเข้าโควตาตนเองแต่ตรวจสอบสิทธิ์แล้วบ่มีข้อมูลการได้รับเงินช่วยเหลือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อตัน ก็ให้ติดต่อโรงงานน้ำตาลที่ท่านส่งอ้อยนะครับเพื่อแก้ไข โดยด่วน สาเหตุที่ไม่ได้รับเงินช่วยเหลืออ้อยสดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ เช่นถูกปิดบัญชีธกส เนื่องจากบ่มีเงินฝากคงเหลือหรือแจ้งเลขบัญชีธกสผิด เพราะมีบัญชีธกสหลายเล่มหรือส่งอ้อยสดสกปรกยอดขาวหรือส่งอ้อยสดเข้าโควตาบุคคลอื่นเป็นต้น และนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดนะครับที่ได้ติดตามและรอคอยกันมาโดนนะครับสำหรับเงินช่วยเหลือพี่น้องที่ตัดอ้อยสดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อตัน ซึ่งมื้อนี้ครับทางโรงงานน้ำตาลแห่งประเทศไทยนะครับเป็นก็ได้แจ้งข้อมูลมาเรียบร้อยนะครับทางธกส จะเริ่มโอนเงินให้พ่อพี่น้องนะครับห้าถึงเจ็ดตุลาคมหกห้านี้ อย่าลืมเด้อพี่น้องครับสำหรับพี่น้องที่ตัดอ้อยสดแต่ว่ายังบ่ได้รับเงินตันละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทก็หมายถึงว่าข้อมูลของพี่น้องนะครับบ่ถูกต้องอาทิเช่นนะครับบัญชีธกสถูกปิด จากนั้นแล้วพี่น้องนะครับก็จะเริ่มตรวจสอบบัญชีธกสของท่านตรวจสอบยอดเงินนะครับสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสด ห้าถึงเจ็ด ตุลาคมนี้ธกสพร้อมโอนให้กับพี่น้อง สำหรับพี่น้องนะครับเมื่อเมืองคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์แก่ท่านก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกับผมผู้ทำคลิปนะเด้อครับเด้อเพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกับผมก็จะฝากนำข้อมูลข่าวสารนั้นมาแจ้งและบอกกล่าวพี่น้องอีกคือเก่า พอกันไหมคลิปหน้าครับพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เออช่วงแรงๆเนาะ ตกแห้งอยู่มายามตรง โอ้พอได้กินอยู่ครับพี่น้อง พวกนะครับ น้ำมาก็ได้กินปลานะครับ พี่น้องยามตรง อันนี้รอบที่สามแล้วนะครับ ในปีนี้เนาะแม่นบ่เฮ้อ รอบสามแล้ว รอบแรกก็ พอได้กินกันอยู่